ดีครับวันนี้มาพบกับปาแปง Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนี่นะครับหุ่นโมเดลก็อดซิลล่า ช่วงนี้ฝนกำลังตกก็ฝนตกแรงนะฮะระวังกันด้วยเดี๋ยวระวังน้ำท่วมฮะน้ำท่วมเยอะมาก ขอให้ทุกคนปลอดภัยกันฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งโควิดก็ ยังหลักหมื่นอยู่นะฮะก็ระวังตัวเองกันด้วยนะครับนี่นะฮะ ก็อดซิลล่า เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ไม่ใช่มีตัวเดียวนะฮะมีเยอะมีบางตัวที่แกะแล้วก็มี เยอะมากมาทีละตัวมาทีละตัวก่อน แกะก่อน โอเค อันนี้ไปซื้อที่ซีคอนนะครับ อันนี้ ชินก็อดซิลล่าหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ เพราะว่าเป็นคน ไม่ค่อยติดตามชอบ เอ่อก็อดซิลล่านะฮะ เป็นคนไม่ติดตามก็อดซิลล่าก็เกิดไม่ทันนะฮะเกิดไม่ทัน อันนี้ชินก็อดซิลล่า
ให้น้องสิน้องบ้างนะปั่น ให้น้องปั่นบ้างนะ ตัวไหนก็ได้ให้มันไปตัวนึงเดี๋ยวมันก็ไปตัวก็พอแล้ว
นี่นะฮะ
เอาไปเล่นบ้าง
เดี๋ยวแกะก่อน ชินก็อดซิลล่าอันนี้เป็นชิน ก็อดซิลล่านะฮะ เป็นชินก็อดซิลล่า อู้ แกะได้สักที ติดหางติดติดหางติดหาง นี่ชินก็อดซิลล่า ตัวอย่างใหญ่แต่แขนอย่างเล็ก ถ้าเทียบกับตัวอื่นนะแขนตัวอื่นยาวกว่าด้วยซ้ำไป แกะกันให้ครบก่อนเออทิ่มหางเอ้ยทิ่มมือ เอเอ แกะยาก อู้ แกะได้แล้ว อันนี้เป็นก็อดซิลล่าเวอร์ชัน ปีสองพันสิบแปดมั้งหรือสองพันสิบเจ็ดน่าจะสองพันสิบเจ็ดแหละ อืมมาแล้ว นี่มันชินก็อดซิลล่าเวอร์ชันสีฟ้านี่นะ ซ้ำนี่ ซ้ำซ้ำนี่เหมือนกันเดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบให้ดู เขาน่าจะทำซ้ำมั้ง นี่ เนี่ย เหมือนมาก เหมือนปะ เหมือนปะ ใครเหมือนคอมเมนต์เลย ใครไม่เหมือน ใครไม่เหมือนก็คอมเมนต์ว่าไม่เหมือน ใครเหมือน ใครเหมือนก็คอมเมนต์ว่าเหมือนนะ เหมือน เหมือน ส่วนตัวผมว่าเหมือน เหมือนกันนั่นแหละ แย่ ชึบ นี่ อิช แกะตรงกาว แกะตรงกาว โห อันนี้กาวยาวมาก หลายๆคนถามว่าทำไมไม่เอากรรไกรมาตัด ทำไมอะไรเหรอ กรรไกรอยู่ในห้องครัว กลัวผี ในห้องครัว ไม่รู้ว่ามีใครอยู่หรือเปล่า ก็เลยไม่ได้เอามา โอเคได้สักทีนะ อันนี้เป็น อ้อ ขาขาดอีกแล้ว สองตัวเนี้ยขาหลุด ชอบขาชอบหลุด ตัวนี้เวอร์ชั่นอะไรเนี่ย ก็อดซิลล่าตอนว่ายน้ำนะฮะ ว่าฟักทองนี่มันเนี่ย มันเหมือนกับตัวนี้มาก ปัญหาของพวกโมเดลก็อย่างเงี้ยแหละ โอ้โห ต่อยากซะเหลือเกิน เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวไปให้พี่ต่อก่อน โอเค ได้แล้วครับ ตัวสุดท้าย โอ้โห กล้ามแน่นมาก แน่นปึ๊กเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ตัวนี้ละกันตัวเก่าสุด เก่าสุดนะฮะ ปีเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะ ไม่ทราบ ไม่ทราบ ตอนนี้เป็นตอนที่ก็อดซิลล่าระเบิดพลังไฟออกมา ระเบิดพลังนิวเคลียร์ออกมานะฮะ เป็นร่างไฟ เดินผ่านทีเดียวนี่ บ้านเมืองตุ้มระเบิดตุมตามกันเลย อันนี้เป็นชุดที่น่าจะใช้สายไฟเยอะที่สุดแล้ว บางชุดก็ไม่ได้ใช้สายไฟเลย อันนี้ใช้ใช้สายไฟนะฮะ อันนี้เป็นชุด
พี่กินขนมชั้นหน่อยที่ลูก
ค่ะ นี่ฮะ ก็จะเป็นสีส้ม โฟกัสหน้าหน่อย โฟกัสหน้า อย่าโฟกัสที่หน้าสิเดี๋ยวหลบ
ตัวนี้ออกใหม่นะลูกเนี่ยของออกใหม่
หลบ อ่า อันนี้ของออกใหม่นะฮะ ขยับแขนได้ สามร้อยหกสิบองศาแต่มันจะติดคีบนิดนึง
ตัวนี้ห้าร้อยกว่าจะนะถุงนี้
โอ้โห แพงขนาดนั้นเลย
อ้าว
สอง สองอัน ขยับได้สองแขนแต่มันจะติดคีบๆหน่อย นะฮะ
ให้น้องปั่นด้วยเดี๋ยวขึ้นข้างบนนะลูกนะ
ตัวนี้ขาจะขยับได้นะฮะ
ได้ยินไหมได้ยินไหม เอาขึ้นข้างบนเล่นข้างบน
นี่ขยับได้สองข้าง
เดี๋ยวมันจับหมกหมด
อย่าต่อยนะแม่มันมันหล่นตรงโซฟา
โอ้ ย่าก็เห็นว่าอะไรมันปูปูปู
โอเคมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ ไปดูมานะฮะ
ว่าอะไรมันดังปูปูปูใคร
แอร์ แอร์มันไอเนี่ย แอร์มันรั่วนะฮะ มันน้ำมันหยดมานะฮะ นี่ฮะ แต่การสิ่งนั้นไม่ใช่อุปสรรคของเรา
โอ้ยวะมาตกในบ้าน
นี่ฮะ
มันมี
มันอ้าปาก มันหุบปากไม่ได้ อ้าตลอดเวลา กำลังจะพ่นไฟแล้ว ทำไมกล้องไม่โฟกัสหน้าดิ อยู่ไกลๆโฟกัสไหม ท่านผู้ชมก็มองไม่เห็นดิ โฟกัส โฟกัส เลอะต้น โอเค คลิปหลังก็จะเป็นสีส้มออกแดงนะฮะ ไป ต่อไปเป็น ก็อดซิลล่าตัวไหนดี ต่อไปชินก็อดซิลล่าละกัน อ่า คนเยอะที่สุด คน รู้จัก ไม่มากก็น้อยนะฮะ ชินก็อดซิลล่า เดี๋ยวเร็วๆนี้เขาน่าจะทำชินอุลตร้าแมนออกมาแหละ แต่ยังไม่ปล่อยตัวอย่างเลยอะนะคะ แขนก็ขยับได้เหมือนกัน สามร้อยหกสิบ องศา แต่จะขยับยากนิดนึงนะคะ อุ้ย แขนหลุด เตอะ ทำแรงเกินไป ขยับยากนิดนึงเพราะว่า แขนมันเล็ก อันนี้ทำแรงเกินไปหักเลย หลุด หลุดมันต่อได้ฮะ ต่อใหม่ แต่ต้องใช้ แรงแบบมหาศาล เหมือนแบมือขออะไรเลย ขอตังค์หน่อยครับ ขอตังค์หน่อยครับ ชุบ โอเค ขอตังค์หน่อยครับ ขอตังค์หน่อยครับ โอเค ตัวต่อไปแล้วกัน เดี๋ยวค่อยต่อ โอ้ย ต่อยากฟิกเกอร์ อ่า เอา เอาอันนี้แล้วกัน ตัว ตัวที่เหมือนตัวนี้นะฮะ แต่เป็นสีฟ้า อันนี้ อันนี้เป็นคู่ตรงข้ามกันหรือเปล่าเนี่ย นี่ฮะ ปากอ้าทุกตัวเลย หุบปากไม่ได้เหรอ แขนก็หมุนได้เหมือนเดิมนะฮะ แต่ไม่กล้าหมุนอีก หางก็เป็นพลาสติก นะฮะ พลาสติก พลาสติก พลาสติกนะฮะ เหมือนเหมือนตัวเมื่อกี้เลย ต่อไปเป็น ก็อตซิลล่าเวอร์ชันปล่อยแสงกับไม่ปล่อยแสงนะฮะ รุ่นเดียวกันนั่นแหละ อืม นี่ฮะ ตัวนี้แขนยาวๆหน่อย หมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะฮะ นี่ หมุนได้สองข้างเลย แต่คอหมุนไม่ได้ฮะ หางก็ด้วย นี่ เอ๊ะ ตาสีเหลือง กล้องเห็นไหมเนี่ย อ่า เห็นอยู่ว่าสีเหลือง อ่า คีบ คีบ คีบเหมือนก้อนหินอะ โอเค เรามาดูเวอร์ชั่นตอนปล่อยแสงกัน ข้างหลังก็จะเป็นสีฟ้ากำลังปล่อยแสงดีกว่า ข้างหลังก็จะเป็นสีฟ้า คีบก็จะเป็นสีฟ้า อันนี้ก็เหมือนกัน แขนขยับได้สามร้อยหกสิบองศา อันนี้ก็ขาขยับได้นิดนึงนะฮะ นิดนึงทุกตัว อุ้ย อุ้ย อุ้ยหลุดเลย อุ้ยหลุดเลย อุ้ยหลุด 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 ขยับมากเดี๋ยวหลุดเลยนะฮะ หลุดเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อก่อน โอเคครับ เมื่อกี้ เดี๋ยวให้พี่เจนต่อนะฮะ อันนี้เป็น ก็อตซิลล่านะฮะ จบไปอีกอันหนึ่ง อีกสองอันก็จะเป็น อุ๊ย ลืมตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นตัวเก่า ยุคเก่านะ ยุคเก่า ขี้เป็นสีม่วง ตรงนี้เล็บ สีเหลือง ตาสีขาว ปากใหญ่มาก อาจจะได้ยินเสียงฟ้าร้องกันด้วยนะฮะ ท้องสีขาว เล็บ สีเหลือง ขยับได้ ไม่กล้าขยับแรงอะ ข้างนี้ เดี๋ยวหลุด แขนก็ขยับได้เหมือนกัน นะฮะ แต่อย่าขยับแรง เดี๋ยวมันหลุด อันนี้จะค่อนข้างติดคีบหน่อยนะฮะ ลืมไปเลย อุ้ย ต่อมาตัวนี้
มาละ
ตัวนี้เวอร์ชั่นอะไรนะ ไม่รู้นะครับ อันนี้เวอร์ชันอะไรช่วยบอกคอมเมนต์บอกที นะฮะ โอ้ยหลุดอีกแล้ว
โอ้เยี่ยม
มันปกเปียกจัง นี่ฮะ ดูตัวสีฟ้า นี่ฮะ เหมือนกำลังว่ายน้ำอยู่ เป็นกำลังปล่อยแสงนะฮะ อุ๊ย หลุดอีกแล้ว โอเคครับ เสร็จแล้วตัวหนึ่ง อันนี้ปาก ปากไม่อ้าครับ อ้าหน่อยหน่อย ตาก็จะเป็นสีฟ้า กล้องไม่เห็นหรอก กล้องกาก จริงเลย เดี๋ยวใช้ iPad ถ่ายนะฮะ แล้วเอามาลงเครื่องนี้ นี่นะฮะ สีแดงเลย สีแดงแรงฤทธิ์แรงฤทธิ์สีแดงมันมีที่ไหน โอเค นี่ฮะสำหรับทั้งหมดนี้อุ๊ยจะตก ก็เป็นก็อตซิลล่าหลายๆเวอร์ชันนะครับ เรียงยืนกันแบบเท่ๆดิ แบบหนังอเวนเจอร์อะไรอย่างเงี้ย เออโอเค เอออุ้ย ตัวนี้ต้องอยู่ข้างหน้าก่อนไม่ใช่เหรอ เออ เออ แล้ว ชิบ เอ ชิบ เอ ชิบ เอ เดินมาแบบหัวหน้าเลยทอมพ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 อมอุ้ยหลบก่อน หัวหน้ามาพอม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 อุ้ยติดอีก พอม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 
ไอ้กดกิ่งไว้
แบบแนวเฉียง อ่ะแนวหน้า
เสียงใครกิ่ง เหรอ ใครกดกิ่ง
ชิบ
เสียงจริงๆมีคนหรือเปล่า
เนี่ยนะ เยอะมาก เออขาดอีกตัวหนึ่งไปที่ไม่ใช่อะไรนะฮะ คือยังต่อไม่เสร็จต่อยากมาก นี่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ขออีกอันหนึ่งขอแถมให้ แถมคลิปก็จะยาวไปนะฮะ รีวิวโกโมล่ากันไหม ไม่เอาดีกว่า โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะฮะ คลิปใหม่มาทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์แล้วก็ อาทิตย์นะฮะ ที่ลงวันเสาร์ไม่ใช่อะไรนะฮะ ตัวนี้มาใหม่พอดีนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ